สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาฟังเรื่องเล่าของพระรอดลำพูนในมุมของอาจารย์คม จอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณบุรีช่วงนี้เราอยู่ที่ ลำพูนลำปางเชียงใหม่ ก็ถือโอกาสที่จะมาถ่ายทำเพื่อเป็น ประวัติว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาทำคลิปทำข่าวที่นี่กับอาจารย์คม อาจารย์คมครับ ประเด็นหนึ่งเลยที่นั่งเข้าใจครับพระรอด ชื่อนี้มาจากไหนครับ
เรื่องของชื่อนามของคำว่าพระรอด มันก็จะจำแนกได้เป็นสองนัยยะนะ
ครับ
จริงๆแล้วว่า ก็คือหนึ่งอาจเป็นไปได้ว่า เมื่อ กรุพระรอดแตกออกมาแล้วเนี่ยได้มีมหาชนทั้งหลายเนี่ยนำเอาพระรอดเนี่ยไปอาราธนาใช้ติดตัวหรือใช้บูชาแล้ว มันเกิดอานุภาพหรือว่าพุทธานุภาพเด่นในทางแคล้วคลาด
ครับ
คือว่ารอดปลอดภัย
ครับ
ก็เลยเรียกกันว่าพระรอดก็อาจจะเป็นได้
ครับ
หรือสองพระรอดโดยส่วนมากนะ องค์จะขนาดเล็ก
เล็กจิ๋ว
ขนาดเล็กจิ๋วนะ
ครับ
เรียกว่าพิมพ์ใหญ่นี่ยังเล็กเลยอะที่เรียกกันว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ย ก็ยังมีขนาดค่อนข้างเล็กอะ
พิมพ์ใหญ่ไม่ใช่ขนาดนี้นะครับพิมพ์ใหญ่ขนาดนี้ โอ้ยเล็ก
พิมพ์ใหญ่เนี่ยองค์แค่นี้
พิมพ์ใหญ่องค์แค่นี้แล้วพิมพ์เล็ก
แสดงว่ามันต้องมีเล็กกว่านั้นลงไปแล้วกระทั่งพิมพ์จิ๋ว
ครับ
เพราะว่าพระแต่ละกุละเมืองมีพิมพ์จิ๋วนะอย่าลืม แม้แต่พระซุ้มกอนะ
ครับ
ผมได้พิมพ์จิ๋วไว้สององค์
ครับ
ขอโทษเถอะเท่าเล็บมือนิ้วก้อยนี่จริงๆนะ พิมพ์จิ๋วอ่ะ ผมมีทั้งเนื้อสำริด มีทั้งเนื้อดินเผาที่เป็นสีเขียวมอยซึ่งดูง่ายมาก
ครับ ครับ
แล้วก็มีเนื้อสนิมแดง
ครับ
ซึ่งเป็นพิมพ์จิ๋วของพระซุ้มกอ
ครับ
ฉะนั้นพระรอดก็ต้องมีพิมพ์จิ๋วเช่นกัน
ครับ
นะ นี่แหละมันก็น่าจะมาจากสองลักษณะนี่แหละ
พิมพ์รอดคือมันรอดหล่นหายคือ
มันหล่นหายมันรอดมือมันรอดมืออ่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นคำภาษาชาวบ้านเขาเรียกมันรอดมือรอดตีน
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นมันรอดมือรอดตีนเงี้ย
ครับ ไม่ได้ตั้งชื่อมาตั้งแต่ต้น
ไม่น่าจะมีแต่ต้นหรอกนะเพราะว่า
ครับ
ชื่อพระทั้งหมดมาตั้งกันเอาเอง
ไม่ว่าจะเป็นพระมเหสวนพระอะไรพระทุกพระ
พระทุกพระ มาตั้งกันเอาเองแล้วมาตั้งกันเป็นกิจจลักษณะจริงๆนะหลัง50 ปี
ย้อนหลังไป50 ปีนี่เอง
ประมาณ50 ปีซึ่งก่อนโน้นเอาเราสมมุติว่าอย่างพระ
ครับ
ขุนแผนบ้านกลาง เขาก็ไม่เรียกขุนแผน
ครับ
เขาก็เรียกแค่พระบ้านกลางหรือพระกรุบ้านกลางเฉยๆ
ครับ
นะเอาอย่างพระขุนแผน วัดพระรูปเดิมเรียกว่าพระหลังเบี้ย ไม่ได้เรียกว่าพระขุนแผน
ครับ
พระมเหสวนเดิมเรียกพระสวน
ครับ
เพราะตามพุทธลักษณะหรือว่าตามลักษณะ <coughs> เอกลักษณ์ของพระคือ
สวนกัน
หัวสวนกัน
ครับ
คนสมัยก่อนก็เลยเรียกพระสวนพระสวนแค่นั้นเองนะ
ครับ
แต่ที่มาเรียกกันเป็นกิจจลักษณะนี้คือมี <coughs> เกิดการนี้กันขึ้นมาแล้วนะมีวงการเซียนพระเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
จึงได้พยายามตั้งชื่อเพื่อให้
จำง่าย
มันจำง่ายให้มันสะดวกแก่การที่เราจะจำแม้กระทั่งพิมพ์โน้นพิมพ์นี้สมัยก่อนไม่มีพิมพ์หรอก
ครับ
พระสวนคือพระสวนทั้งหมด
ครับ
พิมพ์ไหนไม่รู้
ครับ
นะ เมื่อมันเกิดวงการพระเครื่องขึ้นมาเนี่ยเพื่อสะดวกแก่การจดจำก็เลยตั้งชื่อพิมพ์แต่ละพิมพ์ละพิมพ์ละพิมพ์จนสับสนไปหมด
ครับ
แล้วตั้งชื่อหมดไหมไม่หมดหรอก นะอย่างมเหสวนเนี่ย ผมว่าไม่ต่ำกว่า50พิมพ์นะทั้งหมด
ครับ
ไม่ต่ำกว่าแน่นอน ทีนี้สมมติว่าพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นี่มันก็น่าจะไม่ต่ำกว่า10พิมพ์อะ แล้วมันใหญ่อะไรบ้างอะทีเนี้ยอย่างพิมพ์เล็กก็หลายพิมพ์
ครับ ครับ
มันเป็นอย่างนี้ เรื่องพิมพ์พระเนี่ยคือ เดิมเนี่ยคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนยุคโบราณจริงๆเนี่ยดูตามลักษณะพระแล้วเรียกตามนั้น
ครับ
อย่างพระของเมืองลำพูนเนี่ยมันจะมีอีกที่ว่าเป็นค่อนข้างองค์ใหญ่ประมาณนี้นะ
ครับ
แล้วในองค์พระเนี่ยจะมีพระองค์เล็กๆ12องค์
ครับ
นะ ถ้า12องค์เขาก็เรียกพระ12เรียกง่ายๆ
ไม่ได้ตั้งชื่อวิเศษอะไรเลยพระ12
แล้วบางองค์เนี่ยมันจะมี22อีก เขาก็จะเรียกพระสาวสอง
ตั้งชื่อตามที่เห็นเลย
สาวสอง ตามลักษณะ นะอย่างพระเปิมเนี่ยพระรอดพระคงพระอะไรนะพระคงตั้งชื่อตามวัด
ครับ ครับชื่อวัดที่พบ
นะ วัดที่พบนั่นคือวัดเขาเรียกวัดนั้นเรียกว่าวัดพระคงฤาษี
ครับ
พอมีพระแตกออกมาก็เรียกว่าพระคง
ครับ
นะแล้วทีนี้ยังมีพระอีกองค์คล้ายพระคงแต่มันใหญ่ มันปั้มเปอร์กว่า ขนาดเครื่องกว่า
ครับ
เรียกพระเปิมเลย
พระเปิมเลย เรียกตามชื่อที่ใหญ่ขึ้นครับ
มันเขื่องขึ้นเห็นไหมล่ะ
ครับ
อย่างพระรอดนี่ก็เช่นกันแน่นอนที่สุดอันดับแรกคือตามลักษณะ
ครับ
คือองค์มันเล็กมันรอดอย่างนั้นอ่ะ
ครับ อาจารย์ครับทำไมอาจารย์เชื่อว่าพระรอด ที่คนจะเซียนนะครับเซียนที่ซื้อขายกันมีน้อยแต่คนสะสมชาวบ้านเขาบอกว่า มีไม่น้อย
โอ้โหถ้าเซียนเนี่ยมันทุกพระแหละ
ครับ
ทุกพระมีไม่มาก
เซียนในประเทศนะครับ
และโดยเฉพาะ
เซียนทุกวัดทุกพระไม่น้อยมาก
ใช่ โดยเฉพาะพระอะไร พระที่มีราคา
ครับ
แต่ถ้าพระที่ไม่นิยมเนี่ยเซียนก็บอกว่าเยอะแยะ แต่กลุ่ออกมามาก
ครับ
แต่ถ้าหากว่าอันไหนที่อยู่ระดับนิยมระดับแนวหน้าเนี่ยเซียนทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดพบน้อยหายาก
พบน้อยหายาก แต่ถ้า
เราก็ไม่เข้าใจว่าเขาเกิดทันหรือเปล่า
ครับ
นะเขาเกิดทันตอนทำไหมหรือว่าเขาเกิดทันตอนที่เขาขุดพบเปิดกุกันไหม
คือเอาไม่ต้องทำตอนทันนะครับเอาตอนพบกุ
ใช่ตอนเปิดกุยังไม่ทันเลยมันเป็นอย่างนั้นคือไม่ได้ไปรู้ไปเห็นด้วย
ครับ ครับ
แต่ก็ออกมาตัดสินซะ <coughs> เรียกว่ามาตีกรอบเอาไว้เลยว่ามันมีน้อยมันหายากมีน้อยหายาก
ครับ มีน้อยหายาก
นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะมันไม่มีพระกุใดหรอกที่จะทำไว้เพียงเล็กๆน้อยๆ
ครับ
นะ เราตรรกะนี่เรื่องมันไม่ได้คิดอะไรสลับซับซ้อนเลยนะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ย <coughs> เจ้าเมืองก็ดี กษัตริย์ก็ดี ขุนนางก็ดี หรือแม้กระทั่งเชื้อพระวงศ์หรือคหบดีเศรษฐีเนี่ยที่เขาสร้างวัดขึ้นมานะ เขาทุ่มเทสร้างอย่างอลังการด้วยอะไรด้วยศรัทธาอย่างแท้จริง สร้าง <coughs> ศาสนสถานเช่นว่าถาวรวัตถุที่เป็น <coughs> อุโบสถเป็นวิหารนะเป็นสถูปเป็นเจดีย์เนี่ยมันใช้ทุนมหาศาลนะจริงๆแล้วอะ
ครับ
หรือไม่ได้ใช้ทุนเขามีข้าทาสบริวารทำเขาจะทำอลังการแค่ไหนก็ได้
ครับ
นะแล้วการสร้างพระ โดยความเชื่อนะ อานิสงส์มากกว่าทุกอย่าง มากกว่าสร้างโบสถ์
ในอดีตนะครับในอดีต
คือความเชื่อแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ ก็ยังเชื่อกันแบบนั้น ว่าการสร้างพระเนี่ยมันเป็นพุทธบูชาโดยตรงต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อานิสงส์มากมายมหาศาล อานิสงส์ถ้าเทียบแล้วมากกว่าไปสร้างกุฏิไม่มากกว่าไปสร้างหอสวดมนต์มากกว่าไปสร้างวิหารสร้างอะไรทั้งหมด
อันนี้เป็นความเชื่อทำให้
มันเป็นความเชื่อที่สืบสานกันมายาวนาน
ครับ
ก็สร้างโบสถ์หลังหนึ่งใช้เงินเท่าไหร่สร้างวิหารเท่าไหร่สร้างเจดีย์เท่าไหร่แล้วทำไมมึงสร้างพระนิดเดียวทั้งๆที่อานิสงส์มาก
อ่า
ตรรกะนี่นิดเดียวนะคิดแค่นี้พอนะ
ครับ
ทางที่พระนี่มันแทบจะไม่ได้ใช้ทุนเพราะอะไร ข้าทาสบริวารช่วยกันทำได้
แต่ก่อนนู้นจำนวนพระที่มากมายเนี่ย เราต้องพูดถึงข้าทาสบริวาร
ใช่ในเมื่อเชื่อว่าอานิสงส์มากขนาดนี้ทำไมไม่ทำให้มากกว่าอย่างอื่นล่ะ
ครับ
เชื่อว่าอานิสงส์สร้างพระมากแต่ทำพระแต่น้อยบ้าหรือเปล่าวะ
ครับ ครับ
เห็นไหมล่ะ
ครับ
คือเราต้องเอาหลักความจริงเนี่ยมาพูดกัน
ครับ
นะ แต่ทีนี้พระที่มันเป็นไปได้ว่าไอ้ที่หายากหรือพบน้อยนี่ข้อนี้เชื่อว่ามันเป็นไปได้ มันไม่ใช่ว่าพบน้อยพบเพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มมันสร้างไว้น้อยมันไม่ใช่ ที่พบน้อยคือเซียนไปเจอน้อย
ครับ
มันเจอไม่มากเหมือนพระอื่น
ครับ
นะข้อที่หนึ่ง ถ้าย้อนอดีตไปหลายร้อยปีหรือเป็นพันปีอย่างพระรอดนี่เชื่อกันว่า 1,200 ถึง 300 ปีมาแล้ว
ครับ
อย่าลืมว่า อายุขนาดนั้นเนี่ยสถูปและเจดีย์นะมันพังไปกี่ร้อยปีแล้วล่ะ
ครับ
มันต้องพังไปหลายร้อยปีแล้ว แล้วพระสมัยนั้นน่ะมันไม่มีใครใช้หรอก นะและบ้านเมืองยุคนั้นน่ะ ลำพูนนี้อาจจะล้างไปแล้วด้วย อาจจะเป็นป่าเป็นดงไปแล้วด้วย
ครับ
มันไม่ได้เจริญสืบสานกันมาเป็นพันปีนะ
ครับ
มันสลับกันอยู่อย่างนี้
ครับ
มันเป็นบ้านเป็นเมืองจากนั้นมันล้างเป็นป่าจากเป็นป่ามันก็มาเป็นเมืองใหม่อีกมันเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
เมื่อพระเนี่ยมันแตกจากกรุหรือตักเจดีย์นั้นน่ะมันไหลทะลักมากองอยู่กับพื้นดิน
ครับ
เมื่อมันกองอยู่กับพื้นดินนานไปนานไปเนี่ยอาจมันล้างเป็นป่าเป็นดงไปแล้วเนี่ย
ครับ
ใบไม้ที่ร่วงแต่ละปีเท่าไหร่
ครับ
ผ่านไป10 ปี20 ปี100 ปีเท่าไหร่พระมันจมอยู่ใต้ผืนแผ่นดินไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ
แล้วมันยังเกิดอะไรในแต่ละปีเนี่ย ธรรมชาติฝนตกใช่ไหม
ฝนตก
พอฝนตกอะไรน้ำป่าไหลหลาก
ครับ
มันพัดพาพระนี่กระจายไปขนาดไหนเราไม่รู้ได้ คือแน่นอนที่สุดอาจจะเกินครึ่งที่พระนี้จมอยู่ใต้ผืนแผ่นดินไปแล้ว
ครับ
มันเกินครึ่งไปแล้วนะ ทีนี้ในส่วนที่ว่า มีคนที่มาเอาไปใช้ไปแรกๆเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปเยอะหรอกเขาไปใช้ติดตัวเขาองค์สององค์เท่านั้นเขาไม่ได้เอาไปเยอะ
ครับ
สมมติว่าเขามาเจอกองพระอยู่ตรงนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะเขาจะเอาติดไม้ติดมือไปแค่องค์สององค์
ก่อนที่จะเอาไปเขาคิดแล้วคิดอีกนะ
ใช่
ไม่ใช่
เพราะสมัยนั้นก็คืออาศัยอำนาจพุทธคุณเฉยๆเอาไปค้าไปขายอะไรไม่ได้
ครับ
ทีนี้พอเริ่มมีการสะสม พระเครื่องยุคต้นๆจริงๆเนี่ยไปสืบถามได้เลยว่ามันเป็นจริงอย่างนี้หรือไม่
ครับ
มันจะมีเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มหรือบางคนซึ่งจำนวนถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยไม่ถึง 1% ของราษฎร ที่นิยมและสะสม
ครับ
แล้วกลุ่มนิยมสะสม แบบนั้นนะถ้าย้อนไปเมื่อ100 ปีหรือ100 กว่าปี ก่อนโน้นนะแน่นอนที่สุดเป็นผู้มีฐานะ
ครับ
เป็นขุนนางเป็นคหบดีเท่านั้น
ครับ
ไม่ใช่สามัญชนหรือชาวบ้านทั่วไป ฉะนั้นนักสะสมเหล่านี้ เมื่อมีการสะสมมันก็เลยไปอยู่แต่ละจุด พระยุคเก่าๆมันจึงจะไปอยู่แก่แต่ละบุคคลแต่ละครอบครัวเท่านั้น
ครับ
นะ ซึ่งอย่างทุกวันเนี่ยผมว่ายังอยู่อีกมหาศาลนะ ที่พระเก่าจึงไปอยู่ในแต่ละตระกูลเนี่ย ที่มา <coughs> หมุนเวียนกันอยู่ในตลาดพระหรือในวงการพระเครื่องเนี่ยผมว่า ไม่ถึง 5% นะ
แต่5ไปซนที่วงการพระเครื่องเนี่ยไปสวด 95%
ใช่อีก 95% น่ะมันอยู่ในลังใหญ่มาตั้งแต่โบราณ
ครับ
แล้วอย่าลืมนะว่าตระกูลขุนนางโบราณหรือตระกูลคหบดีโบราณเนี่ยเขามีฐานะมั่งคั่งมาถึงชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนเขาก็ยังมั่งคั่งอยู่
อยู่
แล้วเขาจะเอาของเหล่านี้ออกมาให้ใครดูทำไม
ครับ
อย่างน้อยๆอย่าลืมว่าคนไทยเรานะ ถือว่าเป็นสมบัติประจำตระกูลจะหวงแหน
ครับ
นะแล้วบางตระกูลเนี่ยเขาเชื่อถือว่าของประจำตระกูลเขาจะไม่ขาย
ครับ
เขาจะไม่ขายสมบัติกิน
ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องจริงๆ แล้วที่เขาเรียกว่าเก็บหรืออุบหรือว่าปิดเอาไว้เลยไม่ให้ใครดูใครชมเลยเนี่ยมันมีมากมายนะ ก็อย่างทุกวันเนี่ยมันก็มีบางตระกูลเห็นไหม
ครับ
ที่เริ่มเอามาแสดงใ
คนเห็น
ห้คนเห็นแล้วนะ อันนี้เราจะไปว่าของเขาไม่แท้ก็ไม่ได้ มันต้องศึกษากันก่อน
ครับ
นะต้องไปศึกษาความเป็นมาศึกษาประวัติของเขาก่อนด้วยมันมาอย่างไร
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอเห็นของเยอะก็ไปสวดของเขาเก้กันแล้วมันไม่ใช่นะ
ครับ อาจารย์มีพระรอดเป็นมีพระกรุพระเยอะไหมในจังหวัดลำพูน ในส่วนตัวอาจารย์เอง
อ๋อถ้าที่ผมสะสมมีไม่กี่องค์หรอก นะ
มีไม่กี่องค์
คือพระที่มันถิ่นที่มันอยู่กันห่างไกลนี่มันไปไม่ค่อยถึง
ครับ
นะ มันไปไม่ค่อยถึงหรอกอย่างภาคเหนือเนี่ย พระที่แตกกุจากภาคเหนือซึ่งเราอยู่ภาคกลางซึ่งมันห่างกันตั้งหลายร้อยกิโลแล้วย้อนไปนี่มันเป็นร้อยปี
ครับ
มันยังไม่ติดต่อกันด้วยซ้ำนะ
ครับ
ยังไม่ไปมาหาสู่กันนะ มันเป็นคนละนครนะ
ครับ
อย่างของเราเนี่ยในยุคเรามันก็เป็นรัตนโกสินทร์ นะแล้วรัตนโกสินทร์ยุคต้นมาถึงยุคกลางเนี่ย หัวเมืองล้านนาก็ยังไม่ใช่ประเทศไทย
ครับ
นะมันยังไม่ได้มีการไปมาหาสู่กันทั้งสิ้น
ครับ
ฉะนั้นโอกาสที่พระเนี่ยมันจะไปถึงภาคกลางน้อยมาก พระรอดมันเริ่มไปถึงภาคกลางเนี่ยผมว่าน่าจะ เต็มที่เลยนะ80 ปี
80 ปี
ประมาณ80ปี
แสดงว่าพระยังอยู่ที่ทางล้านนาทางภาคเหนือนี้อีกเยอะมาก
คือพระกรุเนี่ยที่มันจะเดินทางไปไกลได้เนี่ยนะ มันต้องมีการค้าขายซึ่งกันและกัน
ครับ
นะในแต่ละหัวเมือง
ครับ
มันไปกับการค้า
ครับ
พ่อค้าวันนิดจากหัวเมืองโน้นมาค้าขายหัวเมืองนี้เนี่ยมันจะมีการให้กันเป็นของขวัญบ้างแลกเปลี่ยนกันบ้างอะไรบ้างมันไปอย่างนี้
ครับ
แต่ถ้ายังไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะพระจะเดินทางไปยังไงนะพระท่านเดินไปเองไม่ได้หรอกเป็นอย่างนั้น
ครับ อาจารย์ครับ ในสุพรรณถ้าเปรียบเทียบกับสุพรรณแล้วก็ ลำปางลำพูนเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากัน ต่างคนต่างเป็นเมือง
ผมว่าสุพรรณเยอะกว่า
เนี่ย สุพรรณเยอะกว่า
สุพรรณเยอะกว่านะเพราะว่าหริภุญชัยเนี่ยเป็นนครเล็กๆนะ
ครับ
มันเป็นนครเล็ก
อ๋อเป็นนครเล็ก
นะ ก็เทียบดูจังหวัดลำพูนปัจจุบันกันแล้วกัน
ๆครับ
กับจังหวัดสุพรรณนะ
ครับ
มันกว้างใหญ่ไพศาลต่างกันนะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าการ เมืองลำพูนเนี่ย เป็นเมืองลำพูนแล้วก็มีกษัตริย์ที่ปกครองสืบสานกันก็ไม่เยอะ
ไม่ยาว
ไม่ค่อยเยอะหรอกนะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งนครหนึ่ง
ครับ
นะลำปางก็นครหนึ่ง
ครับ
นะแพร่น่านมันเป็นเมืองหมดเลย
ครับ
เท่ากับว่าเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่กันอย่างอิสระ
ครับ
นะ แต่ก็ถือว่าลำพูนน่ะเป็นนครที่ค่อนข้าง มีความเจริญรุ่งเรืองในยุคนั้นเราดูจากอะไรดูจากศิลปะ
ครับ
ดูจากวัดวาอารามที่ล้างไป แสดงว่าไม่ธรรมดานะแล้วโดยเฉพาะพุทธศิลป์นะ แปลกที่สุดนะ พุทธศิลป์เนี่ย มันเป็นเอกเทศอ่ะ เป็นล้านนาเหมือนกันนะเชียงใหม่เชียงรายลำพูน ลำปางลำพูนแพร่น่านเนี่ยนะก็คือเป็นล้านนาทั้งหมดแหละ แต่ทำไมมีนครเดียวก็คือนครลำพูนหรือนครหริภุญชัยเนี่ยที่มีพุทธศิลป์พระไม่เหมือนจังหวัดอื่นเขามีเอกเทศ มันเป็นศิลปะผสมผสานระหว่าง เท่าที่ผมดูนะ ระหว่างลพบุรีกับศรีวิชัย ซึ่งทางเหนือมันจะต้องเป็นอะไรส่วนมากมันต้องเป็นเชียงแสนนะ
ครับ
มันจะต้องเป็นเชียงแสนแต่ที่นี่ไม่มีเชียงแสนเข้ามาปน มันกลายว่าเป็นศิลปะเอกเทศนะแล้วก็มีความงดงามอ่อนช้อยที่โอ้โหดูแล้วมันลึกซึ้งมากๆนะพระรอด นะคือพุทธสรีระหรือว่าสัดส่วนทุกอย่างมันลงตัวมาก
ครับ
แม้กระทั่งพระคงพระเปิมพระอะไรทุกชนิดของเมืองลำพูน
ครับ
นะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เป็นของตัวเอง ไม่เหมือนพระเมืองอื่นนะ
ครับ แต่ครับ คราวนี้มาหล่อพระสององค์ แล้วคราว สิ้นปีเดือนนี้จะมีอะไร
ก็มี
ไม่จ้า
ซึ่ง งานบุญงานกุศลสำคัญสำคัญนะ
ครับ
ในปีนี้ก็ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปลายปีแล้วก็บุญสุดท้ายของปีนี้
คิดว่าสุดท้าย
คะคิดไว้นะคิดไว้
อาจารย์เดี๋ยวก่อนถึงบุญสุดท้ายนี้เพิ่งช่วงโควิด บุญขนาดไหนบุญฉับพลัน
เอาเยอะแยะไปหมดเลย
ช่วงโควิดบุญฉับพลันบานตะไทย
เยอะแยะมาก เยอะแยะมากนะ
ตอนนี้สงบแล้วก็ยังทำบุญต่อแล้วบุญ
ยังทำบุญต่อ
สุดท้ายคิดว่าสุดท้าย
คิดไว้นะว่าจะสุดท้ายจริงหรือไม่ก็ยังไม่แน่ใจนะ
ครับ
ก็วันที่ 29 พฤศจิกายนนี้อันนี้สร้างพุทธเจดีย์หรือมหาเจดีย์ เจดีย์ใน1ทิวาและ1ราตรีหรือว่าให้เสร็จภายใน 24 ชั่วโมง
ครับ
สร้างเจดีย์ให้เสร็จภายใน 24 ชั่วโมงนะซึ่งผ่านมาสร้างแต่พระนะสร้างแต่พระ
ครับ
เรียกว่าพระทันใจพระทันใจสร้างมาหลายองค์มากแล้ว
ครับ
นะอันนั้นคือเช้าถึงเย็นเสร็จแล้ว
ไม่ยาก
นะไม่ยากนัก
<laughs> ประสบการณ์เยอะ
แต่อันนี้เจดีย์สร้างเป็นครั้งแรกแต่ว่าเราไม่ใช่ประธานใหญ่นะ
ครับ
ประธานใหญ่จริงๆก็คือพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อแห่งวัดป่าสว่างบุญจังหวัดสระบุรี
ครับ ครับ
ท่านให้ความอนุเคราะห์ความเมตตาพาสานุศิษย์ท่านไปสร้างเจดีย์ให้ที่สำนักปฏิบัติธรรมหรือว่า
ครับ
สถานธรรมพรหมรังสีตำบลหนองปลืออำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ซึ่งจะ เริ่มทำพิธี บวงสรวงแล้วก็เริ่มสร้างในวันที่ 29 ตอนช่วงเช้าแหละ
ครับ
นะ 29 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วก็ทำกันเรื่อยไปจนกระทั่งถึง รุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง
9 โมงเช้าถึง9 โมงเช้า
เท่ากับว่า 24 ชั่วโมงเต็มให้เสร็จสมบูรณ์นะ
ครับ ครับ
ทีนี้ภาระหน้าที่ก็คือจะต้องจัดการทำฐานเอาไว้รอ
ครับ
ฐานเจดีย์ซึ่งจะต้องมีการ เทคานเทอะไรกันอย่างดีเรียกว่ามาตรฐานและแข็งแรง
ครับ
เพราะว่าพอถึงเวลาถึงวันนั้นปุ๊บเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อแห่งวัดป่าสว่างบุญท่านก็จะนำลูกศิษย์ที่เป็นช่างไปก่อกันเลยช่วยกันก่อเลย
ครับ ครับ
ฉะนั้นในช่วงนี้ก็คือต้องหาปัจจัยเรื่องทำฐานไว้รอก่อนนะ
ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์คม
ก็ ประเมินไว้สัก 100,000 บาทนะ อาจจะ มากน้อยกว่านั้นก็คงไม่มาก
ครับ
ก็จะใช้เหล็กเส้น4หุ่นป้องอ้อยเนี่ยประมาณ100เส้น แล้วก็หลักๆที่ใช้ก็คือปูนตาเสือเนี่ยประมาณ100ถุงหรือ100ลูก
ครับ
ก็ประมาณ5ตันนะ 5ตัน
ครับ
นอกนั้นก็คืออิฐหินปูนทรายต่างๆ
ครับ
ก็ประเมินเอาไว้ที่ประมาณ 100,000 บาทนะ
ครับ
เพราะตอนนี้ก็ ปัจจัยทรัพย์ที่มีผู้บริจาคมาก็ สร้างไปจนแทบจะไม่เหลือแล้วเหลือติดบัญชีอยู่ไม่กี่พันบาทแล้วตอนนี้
ติด คือทอดกฐินไปแล้ว
ทั้งทอดกฐินทั้งสร้างพระทั้งอะไรต่อมา
ครับ
ก็คือปัจจัยทรัพย์ทั้งในกองกลางคือบัญชีกองทุนพุทธศาสตร์แล้วก็เงินส่วนตัว
ครับ
นะเงินส่วนตัวก็หมด บัญชีกองทุนก็หมด
ครับ
แต่บัญชีกองทุนน่าจะเหลืออยู่สัก10,000 กว่าบาทน่าจะได้อยู่
หมื่นกว่าบาทได้อยู่
10,000 กว่าบาทยังไม่ได้ไปเช็คดูน่าจะประมาณสัก10,000
ครับ
กว่าบาทยังได้อยู่
ครับ
ก็จะได้ไป ริเริ่มไว้ก่อนนะเดี๋ยวกลับไปนี่ก็จะได้เดินทางไปที่สำนักสงฆ์แล้วก็ไป ให้ช่างเริ่มดำเนินการขุด ขุดเพื่อจะวางคานก่อน
ครับ
ทำไมงั้นเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวจะไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันตามวัตถุประสงค์
ใช่ใช่ฉะนั้นท่านใดที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมสร้างเจดีย์
ครับ
นะในหนึ่งทิวาหนึ่งราตรีให้สำเร็จเสร็จสมบูรณ์ก็เจดีย์ทันใจอีกนั่นแหละ
เจดีย์ทันใจ
อันนี้เจดีย์ทันใจ
ก็อยากจะไปพิสูจน์กันนะครับวัน
เราพา ทำพระทันใจแล้วทีนี้ทำเจดีย์ทันใจบ้าง
ฐานกว้าง8 เมตรนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ฐานกว้าง8 เมตร สูง10เมตรนะกว้างยาว8เมตรสูง10เมตร
พูดในจินตนาการอาจารย์ มองว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
ถ้าบุคคลทั่วไปเขาอาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะ
ครับ
อาจจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าประสบการณ์อย่างเราเนี่ยนะ เราก็เคยผ่านทำพระทันใจมาหลายองค์มากแล้ว
ครับ
แล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดป่าสว่างบุญท่านไม่ได้เพิ่งมาสร้างเป็นองค์แรก
ครับ
ท่านสร้างเจดีย์แบบนี้มาหลายองค์แล้ว
ครับ
นะ ฉะนั้นเมื่อท่านทำมาหลายองค์แล้วแน่นอนท่านทำได้แน่นอน
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นเราก็เชื่อว่าท่านต้องทำได้เป็นอย่างนั้นฉะนั้นท่านใดที่จะร่วมบุญร่วมกุศลถ้าหากว่าท่านสามารถเดินทางมาถึงสำนักปฏิบัติธรรมพรหมรังสีได้ก็ขอเชิญในวันที่
ครับ
29 นะมาเห็น <coughs> มาชมให้เห็นกับตาว่าทำกันแบบไหน
ครับ ครับ
หรือว่าท่านที่อยู่ไกลแต่ว่ามีจิตกุศลอยากจะร่วมบุญสร้างเจดีย์ทันใจก็ <coughs> บริจาคผ่านบัญชีเดิมได้
ครับ
นะบัญชีกองทุนพุทธศาสตร์ เดี๋ยวจะได้มีเบอร์ทางท่านเจ้าวาดด้วย
ครับ
ขึ้นให้ดู ว่าสามารถ โทรหาท่านสอบถามเส้นทางได้หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้
ครับ
นะเราจะได้สบายใจว่าเขาทำกันจริงไม่ใช่ว่ามาออก YouTube เพื่อหลอกลวงเอาเงินกันไม่ใช่
ตรวจสอบได้ทุกบาท
ตรวจสอบได้หมดเลยตรวจสอบได้เพราะบัญชีเราเนี่ยตั้งแต่เปิดมาทั้งปัจจุบันเนี่ยใครจะตรวจสอบได้เลย
ครับ ครับ
ยินดีให้ตรวจสอบนะ ยินดีให้ตรวจสอบ <coughs> ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันที่เปิดบัญชีเล่มนี้มาแล้วก็ชี้แจงได้หมดว่าไปสร้างที่ไหนทำที่ไหนเพราะมีรูปธรรม
ครับ
มีพระเป็นองค์ก็ไปดูได้เนี่ย
ไปดูได้แล้ว
ไปดูได้
จริงๆแล้วให้คนไปประเมินราคาได้ด้วยนะว่ามันไอ้ที่มันในเข้าบัญชีกับที่สร้างไว้มันเยอะ
โอ้โหมันไม่พอหรอกครับ <laughs> ไอ้เงินในเข้าบัญชีเนี่ยผมว่ามันตั้งแต่เปิดมาทั้งปัจจุบันนะมันยังไม่ถึงล้านนะ
ครับ
ยังไม่ถึงล้านไปบวกดูได้เลยบวกลบคูณหารได้เลยเพราะว่ามันเขาโอนเข้ามานี่มันจะมีบอกผมใช่ไหมจำนวนเท่าไหร่และยอดทั้งหมดเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่สร้างไปเนี่ยมันเกิน
มันเกินบัญชีเป็นหลายเท่าเลย
บัญชี ฮะเพราะโดยส่วนมากไม่ว่าสร้างอะไรอ่ะผมจะใช้เงินส่วนตัวเกินครึ่งไปทุ่มก่อน
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็จึงเอาเงินบริจาคเข้าไปสมทบให้มันเสร็จ
ครับ
มันเป็นแบบนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าที่ทำทุกที่เอาเงินบริจาคทั้งหมดไม่ใช่
ครับ
เงินบริจาคอย่างเรานี่มันไม่พอหรอก
ครับ
เราไม่ได้ชื่อเสียงมากเหมือนหลายๆท่านที่เขาเปิดแต่ละทีเขาได้เป็น10 ล้าน100 ล้านเราไม่ใช่อย่างนั้น
อยากได้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
ไอเรานี่มันได้หลักหมื่นหลักแสนในแต่ละครั้งนะหลักหมื่นหลักแสนเท่านั้นเป็นอย่างนั้น
<laughs> ครับ ครับ ก็ร่วมบุญได้ตามบัญชี เข้าไปดูในเฟซของอาจารย์เลยนะครับมีรายละเอียดแจ้งไว้
เข้าไปดูในเฟซได้เลย
ในเฟซของผมเดี๋ยวก็แจ้งรายละเอียดไว้เช่นกันนะครับ สวัสดีครับ